ผมได้ยินเสียงตลอดเวลาเลยนะ เวลาที่ผมเข้าไปใกล้กับบึงนะ แล้วก็มีช็อต ท้ายๆอ่ะช็อตท้ายๆช่วงที่ผม กลับมานั่งที่เปล เขาตามมาถึงเปลเลยนะแล้วก็ปัดโทรศัพท์ปัดกล้องผมตกนะแล้วก็จนแบบว่ากล้องผมนี่ดับไปเองเลยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายพี่ๆได้เห็นช็อตนั้นนะเพราะว่ากล้องของผมนั้นดับไปนะ บอกเลยว่า พีคมากเลย วันนี้ผมก็ลงคลิปนะครับ แต่เป็นคลิป ที่ผมเก็บไว้นานแล้วนะที่ผมไม่ได้ลงนะครับ ถามว่าเป็นคลิปเก่าหรือเปล่ามันก็ ไม่ใช่นะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยลงเลยนะครับเป็นคลิปที่ผมเก็บไว้เป็นเดือนแล้วนะครับ พี่ๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ผมเพิ่งจะลงไปเมื่อตอนเย็นนี้นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์อีกสัก ตอนนี้45 เอ้ย12 นาทีแล้วนะครับ ผมจะไลฟ์สัก20 นาทีนะ เดี๋ยวผมก็จะลงไลฟ์แล้วนะครับ สวัสดีพี่ๆทั้ง44ท่านนะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ผมอยู่บ้านนะแล้วก็ผมไลฟ์อยู่หน้าบ้านนะครับ ผมยังมีอาการไออยู่นิดหน่อยนะเวลาที่ โดนความเย็นเยอะๆนะครับ เวลาที่ลมพัดมาเย็นๆอย่างเงี้ยผมก็จะไอนะ4 นาที พี่ๆเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีพี่ๆทั้ง39ท่านเลยนะครับ ตอนนี้14นาทีแล้วนะครับ แต่ผมจะไลฟ์แค่16นาทีนะ ผมจะไลฟ์อีก2นาทีนะครับแล้วก็จะจบไลฟ์แล้วนะครับ ตอนนี้15นาทีแล้วนะครับ ผมไลฟ์อีก1นาทีก็จะลงไลฟ์แล้วนะครับ แถวบ้าน พี่ๆฝนตกกันไหมครับที่นี่ฝนไม่ค่อยตกนะ ตกมา 2-3 วันแต่เป็นการตกที่แบบว่า ไม่ได้หนักอะไรเลยนะครับตกแบบโปรยๆลงมานะ ผมต้องการให้แบบว่าตกหนักๆนะครับจะได้มีน้ำใช้กันนะ ฝนตกไม่หนักเลยนะครับ ตอนนี้ก็หยุดไปแล้วนะ วันนี้ก็ไม่ตกเลยนะครับมีแต่แดดนะแดดค่อนข้างที่จะแรงนะครับ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ผมค่อยมาไลฟ์ใหม่ในวันหลังนะครับ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์ของผมนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปครับ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ